Lust บาปแห่งราคะตัณหา ก้อง ชายวัย สามสิบ ปี ผู้มีหน้าที่การงานมั่นคง และใช้ชีวิตคนเดียวในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะตั้งใจเก็บเงินเช่าคอนโดหรู ก้องต้องอดทนและใช้ระยะเวลานานพอสมควร วันหนึ่ง หลังจากเขาเลิกงาน เขาเดินกลับห้องเหมือนทุกคืนเป็นปกติ แต่ทว่าเขาได้พบร้านขายของเก่าร้านหนึ่งทำที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ก้องสนใจมาก นั้นจึงทำให้เขาเข้าไปในร้านแบบไม่ลังเล พอเขาเข้าไปในร้าน เขาพบลุงแก่ๆคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของร้าน ลุงแกกล่าวทักทายลูกค้าอย่างเป็นมิตร ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนั้นทำให้ก้องอุ่นใจได้อยู่ ขณะที่ก้องเดินดูของภายในร้าน ก็มีบางสิ่งทำให้เขาสะดุดตา สิ่งที่เขาเห็นคือ กระจกบานใหญ่เก่าๆ กระจกกรอบไม้สีดำ แกะสลักลวดลายรูปงูเลื้อยพัน พร้อมคำเตือนจางๆข้างหลังว่า ระวัง อย่าจ้องนานเกินไป มันจะจ้องกลับ ก้องเห็นแบบนั้นไม่ได้สนใจอะไรมากนัก คงคิดว่าแค่กระจกเก่าๆสืบทอดกันมาละมั้ง เขาซื้อกระจกนั้นโดยที่ไม่ลังเลแม้แต่น้อย หลังจากก้องกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ เขาก็นำกระจกที่ได้มานั้น แขวนไว้ผนังข้างโต๊ะคอมที่อยู่ตรงข้ามปลายเตียง หลายคืนผ่านมา หลังจากที่ก้องได้นำกระจกนั้นกลับมา ก้องเริ่มเอะใจว่า มีบางคืนในขณะที่ก้องกำลังจะเข้านอน เขาก็รู้สึกว่ามีใครจ้องมองมาที่เขา แต่เขาก็ไม่ได้คิดมากอะไร จนกระทั่งคืนนั้นเอง เขาก็รู้สึกบางอย่างทำให้เขานอนไม่หลับ ก้องเลยมองไปที่ปลายเตียง เขาเห็นบางอย่างในกระจก ก้องลุกไปดูให้แน่ใจ สิ่งที่เขาเห็นในนั้นคือ หญิงสาวสวยสง่า ในชุดขาวผมยาว ยืนจ้องมองอยู่ด้านหลังของเขาที่สะท้อนกระจกออกมา แต่เมื่อหันกลับไปมองข้างหลัง กลับไม่มีใครอยู่ หลังจากนั้นมาทุกคืน ก้องได้นั่งจ้องกระจก เพื่อมองดูใบหน้าของหญิงสาวที่งดงามกว่าผู้หญิงคนไหนที่เขาเคยพบเจอ ก้องเริ่มหลงไหลกับใบหน้าของเธอ เขาปิดไฟ เปิดเพียงแสงไฟสลัว และนั่งจ้องกระจก เธอจะค่อยๆปรากฏขึ้น ชวนเขาพูดคุยด้วยเสียงกระซิบเย้ายวน ก้องหลงไหลจนไม่ทำอะไร นั่งจ้องกระจกทุกวัน จนมาถึงคืนหนึ่ง ที่ก้องกับหญิงสาวที่พูดคุยกันเป็นปกติ แต่จู่ๆ เธอได้กระซิบคำหนึ่งขึ้นมาว่า แค่เธอก้าวเข้ามา ฉันจะทำให้เธอมีความสุขตลอดไป พอก้องได้ยินแบบนั้น เขาตกใจเล็กน้อย แต่กลับหลงไหลเธอมากกว่าเดิม ต่อมาวันแล้ววันเล่า ก้องไม่ได้ไปทำงาน ไม่รับโทรศัพท์จากเพื่อนหรือครอบครัว ร่างกายเขาเริ่มผอมซีดเหมือนถูกดูดพลังไปทีละน้อย และในที่สุด ความปรารถนาที่รุนแรงทำให้เขาตัดสินใจยื่นมือเข้าไปในกระจก สัมผัสเย็นราวกับน้ำแข็ง ก้องถูกดูดเข้าไปในกระจกอย่างง่ายดาย ภายในนั้นคือโลกมืดไร้ที่สิ้นสุด หญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้า เธอแสยะยิ้มกว้าง ปากฉีกถึงใบหู ก่อนที่ร่างของเธอจะบิดเบี้ยวเผยให้เห็นผิวหนังซีดฉีกขาดเต็มไปด้วยเลือด ดวงตากลวงโบ และรอยยิ้มเต็มไปด้วยฟันแหลมคม ตัณหาของเจ้าคือประตูของเรา ขอต้อนรับสู่ที่ของเรา ก้องกรีดร้อง แต่เสียงของเขาถูกกลืนหายไปในความมืด เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณที่ยืนอยู่หน้ากระจก ดวงตาของเขาว่างเปล่า ปากยิ้มค้างราวกับเจอความสุขสูงสุดแล้ว คืนนั้นเพื่อนบ้านบอกว่า พวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะหญิงสาวแผ่วเบา ดังมาจากในห้อง แม้ก้องจะอยู่เพียงคนเดียวก็ตาม และหลังจากนั้นไม่มีใครได้พบเห็นก้องอีกเลย ฝากกดไลค์และติดตามความหลอนก่อนใคร และเป็นกำลังใจให้ Black Cat ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ